สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ <laughs> วันนี้นะคะก็จะเป็นมื้อแรกนะคะ ที่น้องอาแซนจะกินข้าวตุ๋นกับแครอทนะคะ เพราะว่าอาแซนเนี่ยกินข้าวตุ๋นกับนมแม่เนี่ยมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว วันนี้ก็เลยจะลองเป็นแครอทบ้างเนาะ จริงๆแล้วอ่ะมันก็เริ่ม ข้าวกับแครอทได้เลยเนาะ แต่ว่าคือแม่ยังไม่พร้อมนะคะ ยังไม่กล้าที่จะให้กินผักอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้อาแซน 5 เดือนกับ 20 วันแล้วนะคะ มามีพร้อมให้อาแซนกินแครอทแล้วนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ <laughs> ข้าวกับแครอทมื้อแรกของผมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมคะ โอ้โห รุนแรงทำไมคะลูก อ่ะ อืม ฮ่า <laughs> อ่ะ แซนแซนครับ อร่อยครับ <laughs> เดี๋ยวแซนแซนก็จะกินแครอทนะคะ ไป 1 อาทิตย์เลย เพราะว่าคุณหมอแนะนำว่าให้กิน อาหารประเภทหนึ่งเนี่ยประมาณ 1 อาทิตย์เพื่อดูว่าเขามีอาการแพ้หรือเปล่านะคะ แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ค่อยๆเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆเนาะ วันนี้แซนแซนกินข้าวหมดแล้วนะครับ ผมจะไปแล้วนะคะพี่ๆไว้เมนูต่อไปผมจะมาอ่านรักใหม่นะพี่ๆครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย